I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ น้ำตาจะไหลในนาทีที่ 63 ของเกมนะครับ The Kop ที่เดินทางไปเชียร์ในสนาม King Power Stadium ได้ร้องเพลง CC Not ให้กับโรเบโต เฟอร์มิโนซึ่งเป็นเพลงสำหรับโรเบโต เฟอร์มิโนที่กองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับแต่งให้แม้ว่าเกมนี้เฟอร์มิโนจะไม่ได้ลงสนามนะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บอยู่แต่นี่ไม่ใช่ในบ้านหรือสนามแอนฟิลด์ของทีมเรานะครับแต่เสียงร้องเพลงนานกว่าถึง 5 นาทีของแฟนบอลลิเวอร์พูลมันยอดเยี่ยมมากๆรู้เลยนะครับว่าแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูล The Kop ทุกคนรักเฟอร์มิโนรักนักเตะคนนี้มากแค่ไหนนะครับตอนภาพจับมาที่โรเบโต เฟอร์มิโนนั่งอยู่ข้างสนามนะครับเขาฉีกยิ้มแบบประทับใจในจังหวะนี้มากๆรอยยิ้มมันแบบโอ้โหเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอยากจะร้องไห้จริงๆนะฮะสำหรับโมเมนต์นี้เพราะเมื่อคิดว่าจะไม่มีบ๊อบบี้อยู่ภายในทีมแล้วมันเศร้าเลยนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะคิดเหมือนกันนะครับและอีกครั้งหลังจบเกมนะฮะคราวนี้บ๊อบบี้เดินลงมาในสนามนะครับแล้วก็เดินมาร่วมแสดงความยินดีกับชัยชนะโดยเพื่อนร่วมทีมก็เข้าไปเต้นด้วยนะฮะจากนั้นบ๊อบบี้ก็เดินตรงไปที่อัฒจันทร์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลของเราอยู่และก็ร้องเพลงให้กับเขานะฮะสิ่งที่เฟอร์มิโนทำนั้นก็คือเขาปรบมือแล้วกำปั้นทางด้านขวาทุบไปที่หน้าอกทางด้านซ้ายของเขาที่มีหัวใจของเขาซ่อนอยู่นะครับและทำมือเป็นรูปหัวใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนตรงนั้นนะฮะที่เป็นกองเชียร์ทั้งหมดนี่ขนาดยังไม่ใช่ในสนามแอนฟิลด์นะครับโมเมนต์ยังมากมายขนาดนี้เลยนะฮะแล้วถ้าในเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะลงเล่นนัดสุดท้ายในแอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้พบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเป็นเกมสั่งลานัดสุดท้ายในแอนฟิลด์ของโรเบโต เฟอร์มิโนคงจะน้ำตาไหลกันอย่างแน่นอนนะครับก็ขอขอบคุณบ๊อบบี้นะฮะที่อยู่มาตลอดแล้วก็พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้เกือบทุกถ้วยเลยนะฮะก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับแอดมินมีคลิปให้ได้ดูนะฮะ รอการสืบทอดเปิดสีหมายเลขเสื้อนะครับที่ลิเวอร์พูลควรเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เก่าไปใหม่มาเปิดเสื้อ4หมายเลขสำคัญของลิเวอร์พูลครับที่จะว่างลงในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับวิเคราะห์แข้งที่เหมาะสมที่จะเข้ามาสืบทอดเบอร์ดังกล่าวต่อไปในอนาคตนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทีมของเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องเดินหน้าเสริมทัพครั้งใหญ่หลังจากที่ต้องเสียขุนพลไปหลายรายทั้งเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกต้าโรเบโต เฟอร์มิโนและอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนต่างก็พร้อมใจอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอาเรียนผู้รักษาประตูและอาตูเมโลมิดฟิลด์ตัวยืมก็จะกลับต้นสังกัดเก่านะครับแน่นอนครับการจบท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้กลายเป็นตัวแปรสำคัญให้ทัพหงแดงดึงดูดแข้งระดับบิ๊กเนมเข้ามาได้มาก ที่จะมาเติมเต็มให้กับทีมที่ขาดหายไปที่แอนฟิลด์นะครับตอนนี้การจากไปของ3ใน6คนนี้จะทิ้งหมายเลขเสื้อซึ่งอาจจะเป็นเบอร์สำคัญของสโมสรเอาไว้เริ่มต้นตั้งแต่เบอร์8ของเกต้าเบอร์7ของเจมิเนอร์และเบอร์9ของเฟอร์มิโนรวมถึงเบอร์10ของซาดิโอ มาเน่ที่ยังไม่มีใครเข้ามาสืบทอดนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวแต่ตัวแทนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาสืบทอดเบอร์เหล่านี้กันนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่เบอร์7นะครับ หมายเลข7ก็ถือว่าเป็นเบอร์ยอดตำนานหลายคนเลยนะฮะโดยเฉพาะคิงเคนนี่เดลกริสที่ยังคงอยู่ในใจสาวกเดอะคอปจนถึงทุกวันนี้รวมถึงเควินคีแกนอีกหนึ่งตำนานผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมันก็ทำให้เบอร์ดังกล่าวเป็นหมายเลขที่มีความหมายอย่างยิ่งของหงส์แดงและถึงแม้ว่าใครจะมาแทนที่ได้ยากในปัจจุบันนี้อย่างไรก็ตามนะครับตลอดทศวรรษที่ผ่านมานั้นทั้งลุยส์ ซัวเรสและเจมส์มิลเนอร์เจ้าของเบอร์เก่าคนล่าสุดต่างก็ทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวและการจากไปของเจมส์มิลเนอร์คนที่เหมาะสมในการสืบทอดตำแหน่งมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเมสันเมาท์ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักนะครับแต่กระนั้นเมสันเมาท์ก็ถือว่าเป็นแข้งที่ชื่นชอบในการสวมเสื้อหมายเลข 19 ที่เขาใช้ทั้งในนามสโมสรและนามทีมชาติอังกฤษซึ่งเป็นเบอร์ของฮาวิเอเลียตที่ใช้อยู่ปัจจุบัน และ ขณะที่อีกรายก็เข้าข่ายจะมาสวมเสื้อเบอร์นี้ก็คือหลุยส์ ดิอาซที่เคยสวมเสื้อหมายเลข 7 สมัยอยู่กับ FC ปอร์โต ต่อไปเป็นเบอร์ 8 พูดถึงเสื้อหมายเลข 8 ก็เป็นอีกเบอร์ที่มียอดแข้งระดับตำนานใช้มากมายไล่ตั้งแต่โรเจอร์ฮันต์อดีตดาวยิงเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ 2 ของสโมสรลิเวอร์พูลต่อมาด้วยสแตนคาลิมอร์ อิมิลเฮสกีจนมาถึงสุดยอดมิดฟิลด์อย่างสตีเวนเจอราร์ดที่ยังไม่มีใครกล้าทดแทนได้ หลังจากอดีตยอดมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอำลาทีมไปนั้นเบอร์ 8 ก็ถูกสืบทอดมาโดยนาบีเกตาโดยที่ทำผลงานไม่ได้ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อยหลังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งและจะอำลาทีมไปในช่วงหลังจบซัมเมอร์นี้แต่นี่ไรอัน สกาเฟนแบกมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากไบเอิร์นมิวนิกก็กลายเป็นเป้าหมายของหงแดงที่จะเข้ามาแก้ปัญหาในแดนกลางหลังจากพวกเขาพลาดในตัวจูดเบลลิงแฮมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแข้งชาวฮอลแลนด์ก็เคยสวมเสื้อเบอร์ 8 สมัยเล่นให้กับอาจักอัมสเตอร์ดัม ต่อไปเป็นเบอร์ 9 หมายเลข 9นะครับเป็นหมายเลขของยอดดาวยิงระดับพระกาฬมากมายไล่ตั้งแต่เอียนรัตดาวยิงสูงสุดของสโมสรรวมมาถึงร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่เข้ามาสืบทอดเบอร์ดังกล่าวได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นเบอร์ 9 ก็เหมือนกลายเป็นคำสาปที่ใครมักมาใส่แล้วจะมีผลงานล้มเหลวไม่เป็นท่า ทั้งแอนดี้แคโร ยัสโกอัสปาร์ต รักกี้ดัมเบิร์ตและคริสเตียงเบนเทเก้ก่อนที่จะเป็นโรเบโตเฟอร์มิโนที่เปลี่ยนจากหมายเลข 11 มาใส่เบอร์ 9 การจากไปของเฟอร์มิโนหากลิเวอร์พูลไม่ดึงใครเข้ามาเสริมทัพ คนที่น่าจะเหมาะสมในการย้ายเข้ามาสวมเสื้อเบอร์ 9 ต่อไปนั่นก็คือดาร์วินนูเยสที่อาจจะกลับมาโชว์ฟอร์มสุดยอดได้เหมือนสมัยที่เขาอยู่กับเบนฟิก้าก็ได้ ต่อไปเป็นเบอร์ 10 หมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลนั้นกำลังว่างอยู่นับตั้งแต่การย้ายออกจากทีมของซาดิโอมาเน่ปีกชาวเซเนกัลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแน่นอนเบอร์ดังกล่าวนะครับถือเป็นความท้าทายสำหรับแข้งที่จะมาสวมใส่เป็นรายต่อไปซึ่งหนึ่งในตัวเลือกก็มีความเหมาะสมก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากไบรตันที่มีโอกาสสูงในการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะฮะ เดือดตอเรสฟาดปากกับอัลเบลัวเกมมาดริดดาร์บี้แมตช์U19 ปีเรามีคลิปให้ได้ชมด้วย อดีตดาวยิงหงแดงปะทะคารมอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างดุเดือดในเกมดาร์บี้แมตช์มาดริดU19 ปีเฟอร์นันโด ตอเรสได้มีปากเสียงกับ อัลบาโร อัลเบรัวนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของลิเวอร์พูลที่ข้างสนามในเกมดาร์บี้แมตช์ในกรุงมาดริดU19 ปี อดีตกองหน้าทีมชาติสเปนนะครับหันมารับงานโค้ชของการคุมทีมแอตเลติโกมาดริดชุดU19 ปีลงสนามทำศึกดาร์บี้แมตช์กับเรอัลมาดริดของอาเบลัวนะฮะ แม้ทั้งคู่จะเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่ลิเวอร์พูลแต่ด้วยความระอุของเกมการแข่งขันทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันโดยรายงานมาว่าตอเรสด่าอาเบลัวกูจะเป่าหัวมึงให้เละก่อนที่จะโดนสวนกลับมาว่ามึงอยากจะมาเมื่อไหร่มึงก็มาเลยและมีการผลักกันเล็กน้อย ก่อนที่นักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชทั้งสองทีมจะกรูกันเข้ามาก่อนที่ตอเรสจะโดนใบแดงไล่ออกขณะที่อัลเบดัวโดนแค่ใบเหลืองเท่านั้นตอนนี้การแข่งขันหลังการต่อเวลาพิเศษจบลงด้วยสกอร์ 2-2 ผลรวม 2 นัดมาดริดชนะอยู่ 4-2 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยต่อไปนะครับ เราไปชมคลิปกันเลยนะฮะคุณผู้ชม เคอร์ติส โจนมองเกมหักคอจิ้งจอกดีที่สุดในชุดหงส์แดง เคอร์ติส โจนนะครับกองกลางของลิเวอร์พูลประเมินตัวเองในการทำผลงานได้ดีที่สุดในการเล่นให้กับสโมสรหลังกดคนเดียว2ลูกพาทีมบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเคอร์ติส โจนครับโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นกับผลงานยิง2ประตูแรกในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 พร้อมเพิ่มสถิติชนะในลีกเป็น 7 นัดติดต่อกันแล้ว และไล่ตามท็อปโฟร์เหลือแค่คะแนนเดียวเมื่อถูกถามว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในการลงเล่นกับสโมสรหรือไม่เคอร์ติส โจนตอบว่า ผมคิดว่างั้นแหละแน่นอนเลยมันเป็นเกมที่ผมได้บอลเยอะมากและยิงประตูได้ถึง2ลูกด้วยผมหายไป15สัปดาห์ผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วและได้อยู่กับทีมยิงประตูได้และช่วยทีมได้แต่นี้เป็นเพียงแค่การพยายามรักษาผลงานให้ได้ต่อไป เราซ้อมยิงกันเยอะมากในการฝึกซ้อมวันหนึ่งก่อนเราแข่งขันเราก็มีการแข่งขันกันยิงประตูกันเสมอผมกำลังได้เล่นต่อเนื่องและปักหลักในทีมชุดใหญ่ได้คุณได้เล่นมากขึ้นด้วยการอยู่รอบๆแกรอบเขตโทษนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังทำนี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ